อย่าฉีดมาครับ เดี๋ยวเสียอาการ
เดินผ่านแล้วแบบ โอ้
รู้สึกว่าเอ้ย หอมนะอะไรอย่างเงี้ย
ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ร้านแบบสปาเนี่ย
Vogue Beauty Thailand ผมเจเจพิพัฒน์ครับ ผมว่าแล้วแต่คนชอบ แต่สำหรับผมอะผมจะชอบกลิ่นที่ ไม่ติดหวานมาก จะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นธรรมชาติ กลิ่นแบบพวกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะแพ้อะไรแบบนั้น ก็รบกวนมาหาผมอย่าฉีดมาครับ เดี๋ยวเสียอาการ
สไตล์แบบว่า ทอฟฟี่วานิลาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเดินผ่านแล้วแบบ โอ้
เฟยว่าเฟยชอบผู้หญิงที่ฉีดน้ำหอมแล้วไม่หวานจนเกินไป ดูมี character ดู มีความลึกลับกลิ่นออก wood wood ได้กลิ่นแบบ smoke ได้หน่อยดูแบบ ดิบดิบลึกๆ ดูน่าค้นหา
น้ำหอมแบบกลิ่นดอกไม้ออกไปทาง fresh fresh สดชื่นสดชื่นหน่อย มันจะเป็นแบบว่าสำหรับผมอะมันเหมือนมันจะ เตะจมูกแล้วเหมือนแบบถ้าเดินผ่านเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ย หอมนะอะไรอย่างเงี้ยเลยจะหันไปมองแบบมันเป็นความแบบเหมือนความดึงดูดประมาณนึงอะครับสำหรับผม
มันก็แล้วแต่เขาผมรู้สึกว่าเราเลือกน้ำหอมที่เราชอบที่เรา happy ฮะที่เรา มันอาจจะเป็นแบรนด์ที่ดังหรือไม่ดังก็ได้ จะเป็นที่นิยมหรือไม่ที่นิยมก็ได้แต่ว่าถ้าเราชอบเราอยู่กับมันแล้วมันเป็นเราจริงๆเราผมรู้สึกว่าแบบนั้นก็จะมีเสน่ห์มากๆ
หวานหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบแบบแนวนั้นครับ
เพราะก่อนหนึ่งเลยต้องเป็นตัวเองแล้วก็ต้องเข้ากับ character ของเขา
กลิ่นที่ทำให้เขามั่นใจขึ้นครับผมก็จะแบบว่าจะทำให้เขามีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็เสียอาการแน่นอนครับ
เพราะผมกลิ่นอโรมาครับผม เพราะว่าให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ร้านแบบสปาเนี่ย สร้างความสบายใจของเราครับผม
จริงๆ ผมว่าขึ้นอยู่กับความมั่นใจของเขามากกว่าฮะจริงๆ กลิ่นแต่ละกลิ่นมันมีเสน่ห์ของแต่ละคนนะครับผมถ้าเกิดใครชอบกลิ่นไหนแล้วรู้สึกว่าฉีดแล้วเป็นตัวเอง ผมว่ากลิ่นนั้นน่ะจะหอมที่สุดครับ
กลิ่นที่เหมือน มีความ deep deep ลึกลับนิดนึงอะครับผมแบบว่าพูดไม่ถูกมีแบบแฝงทั้งแบบ floral เล็ก ๆ อะไรเงี้ยให้ดูน่าค้นหา